พี่ขอคนหนึ่งพี่ขอคนหนึ่ง
อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
เฮ้ย
เขิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
น้องน้อง
อุ้ยสวัสดีครับอุ้ยสวัสดีครับน้องเจษครับโอ้โห
ใจเย็นน้องใจเย็นน้องหายใจเข้าลึกก่อนนะหายใจเข้าลึกก่อน
ผมตื่นเต้นมาก
ไม่คิดว่าจะได้อะสิ
อุ้ย
นี่พี่เห็นชื่อแล้วพี่แบบ
อุ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ ชะเออขึ้นมาเลย
แป๊บนึงแบบดีใจอ่ะดีใจ ดีใจอ่ะเจอน้องเจษบัณฑิตอ่ะอุ้ย
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ใช่เราไม่ใช่ เราอยู่อยู่แล้วเราไม่เกี่ยว
อุ้ย อ๋อโอเค
เราอยู่อยู่แล้วเราไม่เกี่ยวดิ น้องน้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมชื่อเจษครับผม
โอ้เป็นเมนใครครับเนี่ย
โอ้ยผมติดตามพวกพี่มาตั้ง
โอ้ยใจเย็นใจเย็นค่อยๆคิดค่อยๆคิด
อุ้ยติดตามนานแล้วเฮ้ยติดตามจูกาเหรอครับ
แบงค์โบครับ
โอ้โห
ตรงมากเลย
โอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตเตะออกเลยนะ
ผมอยากให้พี่จูบอกรักกาดจังครับ
เอ้ยน้องเอ้ยพี่ไม่ได้ให้น้องขอยังไม่ได้ให้พูดอะไรเลยให้เข้ามาเฉย
โอ้อ่าพี่จู เอาแต่น้องเขาเป็นแฟนคลับบ้าพี่อย่าไปใจร้ายกับน้องเขาดิ
ให้
อ๋อโอเคโอเคไอเอาทำอะไรนะครับให้ทำอะไรนะฮะ
ให้บอกรักกาด
ให้บอกรักให้บอกรักกาดใช่ไหม
ได้ครับ
โอเคได้ครับ
อ่า
เอ้ยแต่ว่า ก่อนที่พี่จะได้ก่อนที่น้องจะขอเนี่ย พี่
ครับ
โอเคครับไม่มีอะไรฮะ
เอานี่คือบอกเสร็จแล้วเหรอผมก็ลั่งเก่งรอตั้งนาน
โอเคก็ ครับรักมากๆนะครับน้อง
น้องอะไร
น้องเจษอะครับ
น้องอะไร
เฮ้ย
เอ้ย
น้องกาด
เอ้ยน้องน้องเขาเขินเนี่ยน้องน้องเขาเขินแล้วเนี่ย
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่ไม่แกล้งไม่แกล้งแล้วก็ครับรักน้องกาดนะครับ
เฮ้ยโอ้ยเล่นไม่เนียนเท่าเจนว่ะเอ้ย โอ้ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นหายใจเข้าลึกก่อนน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงน้องน้องเจษเอ้ย
น้องใจเย็นน้องน้องใจเย็นครับ
โอ้ผมเขินมากเลย พี่ทั้งสองน่ารักมากเลยครับ
เอ้ยพี่จูพี่กาดใช่ไหมครับ
โอ้ย
ครับ
โอ้ย
ให้คนอื่นดีกว่าบายครับผม
ครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับน้องเจษคิดถึงน้อง
เอาน้องไปแล้วเหรอ
ไปแล้วครับ
เจษนะครับ
ไว้เจอกันครับ
บ๊ายบาย